ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระพุทธบาท และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุคำจาน ขอนำเสนอข้อมูล การประเมินการคัดเลือก สกร.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย พันจ่าอากาศตรีศักดาสายหยุด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระพุทธบาท ครูผู้รับผิดชอบตำบล นางสาวธิตาพรราชสุภา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพรราชสุภา ครูกศนตำบลพุคำจาน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้ารับการประเมินสกลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลพุคำจานมีทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตรกรรม ทำไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง เลี้ยงวัวนม ตำบลพุคำจานมีแหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านโป่งตะแบก และกลุ่มแม่บ้าน ตำบลพุคำจาน ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ผลิตสินค้าโอท็อป กล้วยกวน กล้วยม้วน ข้าวเกรียบสมุนไพร และมีกลุ่มหัตถกรรม กลุ่มไม้กวาด ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านรับชมข้อมูลการประเมิน ห้า ด้าน ดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ
สกรระดับตำบลพุคำจาน มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีแผนปฏิบัติงานและสรุปผลการลงทะเบียนเรียนแต่ละภาคเรียนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน จัดการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างครบถ้วน ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบสกรระดับตำบลพุคำจานที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ครูกศน.ตำบลพุคำจานเป็นผู้มีวินัย ยอมรับ และถือปฏิบัติตนตามกฎกติกามารยาท ได้รับคำสั่งตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ และปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด
ครูกศน.ตำบลพุคำจาน มีทักษะ เทคนิค ในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียน อย่างเป็นระบบ ชัดเจน โดยมีการใช้สื่อออนไลน์ ยูทูบ เว็บไซต์ อี ที วี คิว อาร์ โค้ด หนังสือ และแอปพลิเคชัน สกร.ระดับตำบลพุคำจาน เพื่อให้ผู้เรียนได้สะดวกในการเรียนรู้ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นอกจากนั้น ครูมีการเข้ารับการอบรมทางวิชาการต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ นำมาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนอีกด้วย ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ สกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สกร.ระดับตำบลพุคำจาน ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม หมู่ แปด บ้านโป่งตะแบก ตำบลพุคำจาน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เป็นอาคาร เอส เอ็ม แอล ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งได้รับการดูแลจากชุมชนเป็นอย่างดี มีสื่อ วัสดุ ครุภัณฑ์ พร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้บริการ รวมทั้งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ สกร.ระดับตำบลพุคำจาน มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ และเป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาของชุมชนอย่างต่อเนื่อง สกร.ระดับตำบลพุคำจาน เป็นสถานที่ที่ใช้เรียนรู้ร่วมกับชุมชน เป็นจุดเช็คอินของผู้เข้ารับบริการ พร้อมมีสื่อ คิว อาร์ Code ความรู้ต่างๆ ให้บริการในการศึกษาการเรียน ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ สกร.ระดับตำบลพุคำจาน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ในรูปแบบที่หลากหลาย สกร.ระดับตำบลพุคำจาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์ จนได้รับรางวัล เกียรติบัตร วุฒิบัตรอย่างมากมาย ครูมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม มีการดำเนินงานตามแผนงาน สรุปผลรายงานผลการจัดกิจกรรม พร้อมทั้งติดตามผู้เรียน ผู้รับบริการ ผู้จบหลักสูตร โดยคำนึงถึง ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานระดับประเทศ หน่วยงานระดับตำบล และชุมชน
ปู่ย่าตายายของคนที่นี่เนี่ยเขาทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนด้วยหรือเปล่า
พื้นฐานครับพื้นฐานเป็นก่อนแล้วก็จะมีจะมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุน
อ๋อพื้นฐานคนที่นี่เขาทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อ๋อครับ
คือคือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มสมาชีพจากพื้นแรก ๆ เลยครับเป็นหน่วยงานของพชอำเภอ
อือฮึ
นะครับพชอำเภอแล้วก็มากศน
ครับ
กศนแล้วก็มาพมจจังหวัดสระบุรี
ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่ใช้เป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้จริง ครูกศน.ตำบลพุคำจาน มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอน ผ่านสื่อออนไลน์ เพจเฟซบุ๊ก คิว อาร์ โค้ด ไลน์ เว็บไซต์ อี ที วี ยูทูบ อีบุ๊ก และแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งเผยแพร่เทคโนโลยีผ่านช่องทางต่างๆ สกร.ระดับตำบลพุคำจาน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับให้เป็น สกร.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดไป